คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะทำการเริ่มการ cover เพลงซ่อนกลิ่น ก่อนที่เราจะทำการ cover เนี่ยเราก็ต้องรู้จัก song structure ของเพลงเพื่อที่จะทำ demo ในการที่จะใส่เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยไปทีละชั้นทีละชั้นได้ เช่นเพลงซ่อนกลิ่นเนี่ยมี verse verse แล้วก็ hook แต่เพลงอื่นอาจจะเป็น verse verse แล้ว pre hook intro อะไรอย่างนี้นะฮะ เราต้องรู้จักเพลงของเราก่อน ก็ฟังเอาแล้วก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์ที่เขามีคอร์ดเขียนนั่นแหละ เราก็วิเคราะห์เอาว่าเพลงเนี่ยมันเรียงยังไงนะฮะ โปรแกรมที่ผมจะใช้ในการสาธิตครั้งนี้คือ abletonlive ซึ่งผมคิดว่ามันสะดวก เพราะว่าโปรแกรมนี้มีทั้ง Sampler มีทั้ง Sound ให้เลือกสรรได้ง่ายต่อการที่จะ Create แล้วก็ cover เพลงนะฮะ ไปดูกัน เรามาอยู่ที่หน้าต่าง Arrangement View นี่นะครับ คือหน้าต่าง Arrangement View กดแท็บจะไปที่ Session View มาตรงนี้คือ Arrangement View เราต้องรู้ tempo ของเพลงว่าเราจะให้เพลงที่เราจะ cover เนี่ยเร็วเท่าไหร่นะฮะ เปิด metronome ตรงนี้แล้วก็ลองฟังไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ เมโลดี้อยู่ในหัวแล้ว เสียงเพลงที่เราจะ cover เนี่ยผมมีเมโลดี้ที่จำได้แล้วว่ามันควรจะเร็วเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึง ต้องการให้เป็น medium รู้สึกช้าไปนิดนึง up speed มันขึ้น โอเค สมมุติว่าเอา tempo นี้ดีกว่า เอาเลยแล้วกันไม่สมมุติละ 96 BPM นะฮะ จากนั้นผมจะ demo โดยการใส่เสียงคีย์บอร์ดเข้าไปตอนนี้ยังไม่มีเสียง เอาอะไรดี Search Piano search ว่า piano ก่อนใน abletonlive คลิกหนึ่งทีเพื่อฟังเสียงเปียโนว่าอยากได้แบบไหน โอ้ อันนี้เข้าท่าดีฮะ ก็ใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ ลากมา จากนั้นเราก็จะได้เสียงเปียโนแล้ว โอเค จะพิมพ์คอร์ดไปคร่าวๆนะครับ สมมุติว่าถ้าใครไม่รู้คอร์ดทำไง เราสามารถเปิดเว็บได้เลย นี่ ผมยกตัวอย่าง search จากเว็บ Chord Tab ก็เพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ ก็เป็น 1 6 4 5 C A minor F G จากนั้นสร้างสัก 4 บาร์ เอ้ยเพลงนี้มัน 8 บาร์นะ phrasing มันเป็น 8 บาร์กดตัว B นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นดินสอ จากนั้นก็ลองใส่ รู้สึกมันต่ำไป เอาคอร์ดสูงๆหน่อยอ่ะฮะ ผมจะ create คอร์ด C มาคอร์ดเดียว แล้วก็ค่อย copy ไปนะครับ อ๋อ เพลงมันต้องยาว คอร์ดต้องยาวนิดนึง อ่ะ คอร์ดต่อไปของเพลงคือ A minor ก็ถ้าใครรู้ทฤษฎีดนตรีอยู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะยากนะฮะสำหรับการเขียนคอร์ด จากนั้นผมจะ mark ท่อนไว้ก่อน mark กดตรงนี้นะฮะ เซตแล้วก็พิมพ์ว่า v1 หรือ verse 1 จากนั้นผมรู้ว่าเพลงนี้มี verse verse นะ verse อย่างละ 8 บาร์ปึ๊บ กด command D เพื่อ copy ไปแล้วก็เซตตรงนี้ว่าเป็น verse 2 ฟังกัน เมื่อกี้เกิดไอเดียอยู่อย่างหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะต้องเบิ้ลที่ บาร์ที่ 4 ก่อนเปลี่ยนคอร์ดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังไปนิดนึง ลดหน่อย วิธีลดก็คือลากมันไปแล้วก็ดาว velocity ลงมา ดีขึ้น จากนั้นก็ทำแบบนี้กับทุกคอร์ด ก็คือเบิ้ลคอร์ดเดิมบน beat ที่ 4 ตึม ตึมดึม โอเค Copy ไปที่เดิม Command D มันจะ Copy อันนี้ไปอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ปึ้ง ไปละ ต่อไปเข้าท่อน hook นั่นเอง hook คอร์ดอะไรนะ ไปดูซิ เหมือนกัน เพลงนี้ค่อนข้างที่จะวนนะครับ โอเค mark ไว้ จากนั้นพิมพ์ว่า chorus ทำการ duplicate นะครับ duplicate กด Command D ได้แล้ว คอร์ดเหมือนกัน คอร์ดท่อนฮุกเหมือนกันนะครับ ต่อไปหลัง คอรัสนะฮะ ก็จะมีดนตรี 4 บาร์ตามที่ ดูใน chord chart นะครับ กด Command Shift M เพื่อสร้าง region ขึ้นมา 4 บาร์ ผมจะเขียน คอร์ดไปนะฮะ C A minor เราทำการตกลงกันไว้ว่าตรงนี้เราจะ pick up note ใช่ไหม pick up chord เพื่อให้ มันรู้สึกว่าส่งดีนะฮะ ไปละ ผมจะ mark ไว้ว่าเป็น music เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า จากนั้น เพลงเนี่ยมันจะวนมาที่ verse นะฮะ ผมจะสร้าง เหมือนเดิม เริ่มว่า verse 3ตามจริงเมโลดี้มันก็คล้ายๆกันแหละครับ บางคนอาจจะเรียกกลับมา verse 1 verse 2เหมือนเดิมก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น verse 4ใช่ปะ แล้วก็ไป chorus เร็วมาก จากนั้นหลัง chorus แล้วมันจะเป็นท่อน เราไปดูคอร์ดกันนะ ตามเพลงเนี่ย จะมี surprise chord เข้ามา ก็คือเปลี่ยนโทนของเพลงให้ดูไม่น่าเบื่อเกินไป ก็จะมี D minor A minor E minor แล้วก็ G แล้วก็ทำตามไปนะฮะ เป็นทั้งหมดกี่บาร์นะดูก่อน 8 บาร์ เพลงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 8 บาร์ มี 4 อยู่นิดหน่อย ไปที่ D minor แล้วครับ create D minor ขึ้นมา D minor เนี่ยประกอบด้วยโน้ต D F A จากนั้นมาที่ A minor แล้วก็ E minor ใช่ไหม E minor เนี่ยผมใช้วิธี พลิกกลับคอร์ดเอานะฮะ ต่อไป G เพราะว่า G เนี่ยมัน พยายามรู้สึกว่าผมอยากได้คอร์ดที่มันเปลี่ยนนิ้วไม่เยอะ นะฮะเปลี่ยนโน้ตเดียวมี common note เพื่อให้มัน smooth จากนั้น Copy ไปเลยนะฮะ โอเค Copy ไปละ มันก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ ท่อนตรงนี้ ท่อนที่2เนี่ย อันนี้แบ่งเป็นครึ่งๆนะครับ ครึ่งๆ ตรงนี้ผมอยากจะเปลี่ยน top note มัน ก็ผมจะยกตัว A ขึ้นไป กด Shift คลิกที่โน้ตแล้วก็กด Shift แล้วก็กดลูกศรบน มันจะเด้งโน้ตตัว A เนี่ยขึ้นไป โน้ตที่เราเลือกขึ้นไป ตัว G ก็เหมือนกัน อยากให้มันขึ้นไป ทีนี้ลองไปฟังกัน อือฮึ ได้แล้วท่อน music โน้ตไว้ว่าเป็น ดนตรีอะไรสักอย่าง demo ไว้ก่อนนะฮะ จากนั้น พอดนตรีเสร็จมันจะเข้า hook จำได้ Chorus แล้วก็จะเป็นพวก outro ยาวๆ รู้สึกจะเป็น 3 รอบ ก็ทำการ copy ไป duplicate command D 1 ที 2 ที 3 ที ได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้ demo Song Structure ของเพลง ทั้งหมด นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่กลองกัน แล้วก็มีร้องเข้ามาเกี่ยวเพื่อที่จะทำการ demo ให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ค่อยๆแปะ ค่อยๆเติมทีละ layer เล็กๆน้อยๆนะฮะ โอเค เจอกันครั้งหน้า